หนึ่งสมองสองมือ
จูเนียร์
สวัสดีครับ 4 โมงครึ่งพฤหัสบดีอย่างนี้ทางช่อง7สีกลับมาพบกับ 1 สมอง 2 มือจูเนียร์ฮะท่านผู้ชมฮะ จริง ๆ แล้ววันนี้นัดกับ สตันแมนวันนี้นัดกับดาราสตันแมนคนหนึ่งฮะ
ครั้งที่แล้วครับยังติดใจกับภารกิจเป็นสตันแมนไม่หายครั้งนี้ครับพี่ธันเลยอาสาพาน้องพอตเตอร์มาดูของสะสมของคาวบอยเมืองไทยของเรานี่ แต่กองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องเอาเข้าไป งานนี้พี่ธันเลยพามากินสเต็กรสเด็ดกันก่อนที่จะไปเดินกันชิวๆ
ครับพี่มดดำสงสัยไหมครับว่าทำไมผมถึงพาพี่มาที่นี่ครับมาที่
ทำไมฮะ
ฟาร์มโชคชัยสเต็กที่นี่ครับ
ครับ
ครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่ากองทัพเราต้องเดินด้วยท้องก่อนนะครับ
ก็ใช่ไงหิวก็แล้วก็บอกว่า
ใช่ไหมครับเราต้องทานก่อนครับ
ที่นี่เนี่ยนะ อาหารนี่อร่อยระดับโลก
งั้นเดี๋ยวผมจัดการให้ครับพี่
นั่น
นั่น
อีกหน่อยไปเล่นเป็นตลกได้แล้วนะทำอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ
โอเคมารีบน้ำย่อยก่อนนะครับมาเลยครับ
ตลาด
สลัดครับกับขนมปังนะครับ
อะไรอ่ะเนื้อวัวเหรอ
เป็นไงครับพี่ครับไม่ใช่เนื้อวัวครับผมอันนี้เป็นหมูครับอย่างที่บอกว่าที่ฟาร์มโชคชัยนะครับเอาเลยครับเชิญครับ
ฮะ อ๋อนี่เนื้อหมู
เนื้อหมูครับ
ฟาร์มโชคชัยเขาเด่นเรื่องเนื้อวัวไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ครับผมครับ
แล้วก็
อันนี้
ยังไงความพิเศษอะไรมาอยู่ยังไงเนี่ย
อย่างที่บอกว่าผมอธิบายคนเดียวไม่ได้ครับผม
อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องเชิญเชฟครับผม
เชฟ
เชฟครับ
โอ้สวัสดีฮะเดี๋ยวก่อนนะขอเอาใส่ปากก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปกติแล้วฟาร์มโชคชัยจะดังเรื่องเนื้อวัวไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ครับแต่ก่
แล้วทำไมมาขายหมูฮะ
อนหน้านั้นเราจะมีเรื่อง การพัฒนาเนื้อวัวใช่ไหมฮะมีเรื่องกรรมวิธี dry aging ซึ่งวัวของเราเองเนี่ย จะ มีอยู่ 2 เกรดคือเกรดพรีเมียมกับเกรด aging เกรดพรีเมียมนี่จะถูกบ่มมาประมาณ 40 วันครับ aging นี่ 15 วันครับ
หมายถึงว่า
ฮะ
เนื้อวัวเนี่ยจะต้องมาหมักก่อนเป็นสเต็กเนี่ย
ครับ ฮะ มาบ่มก่อน
บ่มคือ
บ่มในกรรมวิธี dry aging ครับ
อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราจะทานสเต็กที่เนี่ย ไม่ใช่มาถึงเรามาทานนะครับเราจะมีเชฟมาคอยบอกด้วยนะครับ
อ๋อ
ครับ
ทุกครั้งด้วย
เหรอฮะ
ก็จะมาแนะนำฮะ
แนะนำ
ว่าอาหารมีความ
เฉพาะออกทีวีหรือเปล่า
ทุกโต๊ะครับไม่ใช่เฉพาะออกทีวี
อ๋อเหรอฮะ
ก็จะมาแนะนำว่าคุณสมบัติของเนื้อต่างๆเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เฉพาะออกทีวีครับคุณมดดำครับเพราะที่นี่เขาจะมีเชฟมาคอยแนะนำเนื้อต่างๆให้ลูกค้าได้ลิ้มลองกัน อย่างที่คุณมดดำและคุณทันได้ชิมจานแรก จะเป็นโชคชัย Dry Aging T-Bone Steak นี่ที่ผ่านกรรมวิธี Dry Aging 15 วันครับและต่อด้วยสเต็กหมูพรีเมียม filet mignon ที่ผ่านกรรมวิธีซูวีดทำให้เนื้อสเต็กเนี่ยนุ่มเข้มข้นโดยธรรมชาติเชียวนะจ๊ะจะบอกให้
สเต็กอะไรที่นี่เป็นที่นิยมของคนมากที่สุด
ถ้าเป็นหมูก็จะเป็น
ตัวนี้
พรีเมียมหมูแล้วก็
ตก
คุโรบุตะนะฮะ
เนี่ยขอลองชิมได้ไหมฮะมันนุ่มขนาดไหน
ได้
ว่าจะไม่กินหมูอยู่แล้ว
ครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยครับนุ่มมากเลยครับ
นุ่มมากเลยครับ
โอ้โหนุ่มมากเลยครับหมดไปกี่ชิ้นแล้วครับ
<laughs> ทานเลยนะ
อ่ะอีกหนึ่งชิ้น
เฮ้ย มันนุ่มมากไอ้ทาง
จริงเหรอฮะ
มันนุ่มนุ่มมากสุดๆเลยจริงๆ
ไหนผมขอลองบ้างนะครับ
ทำไมอะไรมันถึงอันนี้คือระบบสุญญากาศเนี่ยนะฮะ
ครับการ cooking ภายใต้ถุงสุญญากาศนะฮะก็คือพวกนี้จะไม่สัมผัสน้ำเลยแล้วก็
แบ่งครับพี่
อ๋อ
จะมีความ ชุ่มฉ่ำอยู่ในเนื้อจะอุ้มไว้นะฮะซึ่งกระบวนการซูวีดนี่จะเป็นเรื่องของต่างประเทศที่เขาทำกันอยู่แต่ส่วนมากเขาจะทำกับอาหารประเภท cuisine หรือว่าตกแต่งสวยงามขายแพงนะฮะ
เป็นยังไงครับคุณทานครับ
ครับผม เต็มปากเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อย่าง <coughs> ที่บอกครับพี่ ไม่ได้มีแค่ทานอย่างเดียวนะครับอย่างที่บอกว่าที่นี่ก็มี
ครับ
อีกหลายๆอย่างที่เราจะมาค้นหาครับว่า
ครับ
ก่อนที่จะเป็นคุณโชคชัยเนี่ย อดีตเขาผ่านอะไรมาบ้างมีพิพิธภัณฑ์อยู่ที่นี่ครับผม
อ๋อเหรอฮะ เดี๋ยวช่วงหน้า
ครับผม
ไปดูกันไหมครับพัตเตอร์
ไปดูกันครับ
ครับ
กองทัพเดินด้วยท้องเชิญคุโรบุตะนั่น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 คุโรบุตะเดี๋ยวพักกันสักครู่จะกลับมากับหนึ่งสมองสองมือจูเนียร์ฮะ
ลุยครับ คุณบุตะ
ช่วงหน้าพบกับสารพัดสัตว์เผือกนานาชนิดที่หาดูได้ที่นี่ที่เดียวจะเป็นยังไงห้ามพลาดนะจ๊ะละ
รู้หรือไม่คะว่าการย่างสเต็กให้สุกแบบเนื้อส่วนกลางยังเป็นสีแดงเรียกว่า rare แบบที่มีเนื้อตรงกลางเป็นสีแดงอมเทาเรียกว่า medium rare ส่วนแบบเนื้อสุกเท่ากันทุกส่วนเรียกว่า well done ถ้าชอบแบบไหนก็สั่งได้ตามใจเลยล่ะค่ะ
หนึ่งสมองสองมือ หนึ่งสมองสองมือ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300มันฝรั่งแท้ทอดกรอบเทสโต้รสปูผัดพริกไทยดำทรงเครื่อง เดนทีนเฟรส
โอ้โห
ครับพี่
อิ่มมากๆต้องแบบว่า
ครับหลังจากที่เราทานสเต็กเรียบร้อยนะครับพี่เราก็มาย่อยอาหารกันหน่อยครับ
ครับ บางคนบอกอู้เราจะต้องไปทานสเต็กกันถึงเมืองนอกเมืองนา
ไม่ต้องไปครับพี่
ไม่ต้องเลยเนี่ยแหละฮะที่เมืองไทยของเราเนี่ยสุดยอดเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
เป็นไงไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยครับ ดูผิวหนูกับผิวพี่ธันนี่มันช่างตัดกันดีเหลือเกินนะลูกท่านผู้ชมฮะทีวีของท่านผู้ชมไม่ได้เสียนะฮะเป็นระบบสีเหมือนเดิมยิ่งหลายๆท่านเนี่ยถ้าสมมติใช้ระบบทันสมัยหน่อยก็จะเห็นผิวที่แตกต่างระหว่างผิวฉันนี่มันยังอายุเยอะแล้วมันอาจจะใกล้เคียงแกแต่แกลองเอาผิวแกไปเทียบกับเด็กน้อยสิ
ครับ
หน้า
หน้าอย่าหน้าดิพี่ แหม
มันจะเป็นสีที่ตัดกันอย่างลงตัว
ผมว่าเราเดินย่อยอาหารดีกว่าพี่มาทางนี้ครับพี่ที่นี่ไม่มี
นี่ เดี๋ยวก่อน
ครับ
พูดถึงขาวๆดำๆนั่นตัวอะไรอ่ะ
มาดูใกล้ๆพี่
พอเต้ยเห็นไหมลูก
แมวครับพี่
เห็นครับ
แมวที่นี่
เดี๋ยวก่อนทำไมแมวอะไรตัวใหญ่ขนาดนั้น
เขาเลี้ยงแมวตัวใหญ่ มานี่มานี่มาดูแมวพอตเตอร์มาดูแมว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันลุกแล้วมันลุกแล้ว
ไม่รู้มานี่มานี่
มันลุกแล้ว
เร็วๆมาดูใกล้ๆได้
อุ้ย
มาดูใกล้ๆได้มาดิ นี่ครับที่นี่
มันจะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ ครับผม
นั่นอะไรฮะ
ลูกสิงโตขาวค่ะ
ขนาดลูกสิงโตตัวยังขนาดนี้
ลูกสิงโต
ใช่ ตัวใหญ่มาก อายุแค่1 ปีกับอีก1 เดือนเองนะคะ
1 ปีกับ1 เดือนโอ้โหขนาดนี้เลย
ยังเด็กอยู่เลย
ทันฮะ
ครับผม
รุ่นไม่มีอะไรจะเสียในชีวิตเชิญ
ผมเหรอครับไม่เป็นไรครับผมแค่วิ่งเร็วกว่าพี่มดดำนิดเดียวผมก็รอดแล้วครับเพราะว่ากินคนสุดท้ายครับพี่
ฮะ
เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า
ครับผมไปดูใกล้ได้
นี่คือไอ้สิงโตเผือก้
ดูใกล้ๆได อันนี้จะจัดอยู่ในประเภทของสิงโตขาว
ตัวขาว
สิงโตขาว
ใช่ค่ะ
สิงโตเผือกจะเป็นยังไงฮะ
ถ้าสัตว์เผือกเนี่ยจุดเด่นจะคือตาแดง แต่ว่าอันนี้ยังไม่ถึงขั้นกับเผือก ยังอยู่ในแค่ของประเภทที่ขาวกว่าปกติ
อ๋อเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูหน่อย
ได
ได้ครับเขา
้ได้ไม่
ไม่กัดนะฮะ
ต้องการกินอาหารพอดีนะครับผมเอามา
เป็นไรค่ะอ๋อกำลังหิวใช่ไหม
แล้วครับ
อ่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าจ้องอย่าจ้อง
อันนี้ชื่อน้องนำโชคนะคะใช่
นำโชค
ชื่อนำโชคนะครับ
นี่เขาเกิดที่ไหนฮะ
เกิดที่นี่เลยเลี้ยงเองตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
อ๋อนี่
อ๋อหมายถึงว่าพ่อแม่เขาก็
อยู่ที่นี่ด้วยใช่ค่ะ
อยู่ที่นี่ เขา คลอดที่นี่เว้ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะอยากเล่นอยากเล่น
เฮ้ย
เขาใส่โซ่ไว้พี่
ไม่เป็นไรค่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
นำโชคนั่งดีๆตกใจคน
อุ้ย
อันนี้พ่อแม่เขาก็สีขาวปะครับ
เยอะ ใช่ค่ะ
สีขาวเหมือนกัน
ใช่ใช่ประเภทขาวนะคะ
เขาเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ฮะ
เป็นตัวแรกค่ะตัวแรกของที่นี่ด้วยอ่ะ
เอาเป็นตัวแรกแต่จริงๆแล้วก็คือสิงโต
สิงโต
เนี่ยแหละนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือตัวผู้แต่ว่าเขาจะมีขนเยอะๆตรงคอเนี่ยประมาณอายุ2 ปี
2 ปีขึ้นไปนะครับ
ใช่ค่ะ
เวลาที่จะไปถ่ายรูปกับเขาต้องทำยังไงบ้างเหรอครับ
อ๋อหมายถึงว่าหนูอยากจะถ่ายรูปกับสิงโตเหรอลูกเหรอกลัวไหมครับ
ครับ กลัวนิดหน่อยครับ
เวลาน้องๆจะขับไปถ่ายรูปกับสิงโตจะต้องทำไงบ้างครับ
ค่ะตรงนี้เนี่ยเราจะให้เจ้าหน้าที่ดูแลตลอดซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยการนั่งนะคะจะมีเส้นสีเหลืองกั้นไว้ถ้าเรานั่งนอกเส้นเนี่ยสิงโตจะขยับไม่ถึงตัวเรานะคะแล้วก็ฟังเจ้าหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่จัดท่าให้อย่างไรนั่นจะปลอดภัยที่สุดนะคะ
เอาละครับงานนี้ต้องเป็นพี่ธันของเราครับที่เป็นหน่วยกล้าตายเข้าไปนั่งแอคท่าถ่ายรูปกับลูกสิงโตขาวอย่างเจ้านำโชคเอาเป็นว่างานนี้โชคดีครับอยากกินอะไรบอกผมด้วย <laughs>
รู้สึกว่ามันจะปล้นผมแล้วครับ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
หากระเป๋าตังค์
ทักทายค่ะอันนี้ทักทายนะคะ
แต่ปกเจ็บไหมเขายังมีเขี้ยวเล็บอยู่ไหมฮะ
เอาข้างหน้าไม่มีแล้วนะคะ
คือต้องตัดทิ้งเพื่อความปลอดภัย
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัย
แต่ก็ดูอุ้ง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 เท้าอ้าย
ตาย
มันเที่ยว น้ำซุป
ใช่ ถ้าบอกอยากจะลองกินดูว่าเป็นยังไง
มันคงจะเห็นอะไรดำๆอ่ะ
อืม
โอ้
มันเที่ยวแล้วอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้นำโชคอารมณ์ไม่ดีแล้วล่ะคนคงเยอะ
ใช่ใช่
เราไปดูที่อื่นกันหน่อยเห็นบอกมี
ครับ
ค่ะ
สัตว์เผือกเยอะอยู่
ใช
ข่อไปดูพ่อแม่นำโชคหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวตามมาเลยทาง
ครับอ่ะไปเราไปดูกันเลย
ครับ
นี้ค่ะ
พี่ทันครับอันนั้นนกอะไรเหรอครับ
นกอะไรเหรอครับเดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆครับนี่คือนกอะไรครับผม
ใช่ อันนี้จะเป็นกาค่ะกาเผือกนะคะ
อ๋อ ครับ
อ๋อนี่กาเผือก
ใช
กายังสีขาวเลยครับพี่
่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปกติกาสีอะไรครับ
สีดำนะครับ
อ่า
นี่เป็นกาลูก
หา
เป็น
ครับ
ยากมากใช
อีกา
แต่สี่ขาวกาเผือก
เกิดมา
ระวังด้วยนะคะ
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากาเผือก
ใช่ค่ะ
ครับ
อ๋อโอเคครับตรงนี้อ่ะเราก็เติบเข้าไปอีกหน่อย
อ่า ค่ะ
ครับ
ด้านข้างนี่เลยเดี๋ยวจะไปดูพ่อแม่นำโชคกันครับใช่ค่ะ
พ่อแม่นำโชคนะครับเมื่อกี้นำโชคยังงับขนาดนี้ครับอยากรู้ว่าพ่อแม่จะงับแรงแค่ไหน
ค่ะ
ไปเลยครับตามคุณทันไปดูพ่อแม่ของเจ้านำโชคกันเลยครับว่ามันจะดุเหมือนลูกหรือเปล่าแล้วต่อด้วยสัตว์เผือกดุร้ายอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือเจ้าจระเข้เผือกนั่นเองโอ้โหเรียกได้ว่าเผือกทุกตัวจริงๆ
อย่างที่บอกว่าก็ที่นี่มีทั้งสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ค่ะ
แล้วมีเขาบอกว่ามีลิงมี
ทา น
ใช่มีลิงมีสกังค์มีพังพร
ครับ อ๋อ
พัตเตอร์
ใช่มีอีกหลายประเภทเลยมีแรคคูนก็น่ารักนะคะ
เหรอครับ
มีแรคคูนด้วยครับงั้นเรารีบ
ไปดูไหมคะ
ไปดูกัน
ไปดูดีกว่า
โอเค
ครับ
ทาน
เชิญค่ะ
ฝนจะตกซะแล้ว
มานี่มานี่
ไหนครับพี่
ลิงลิง
ลิงนี่ลิง
ลิง
ลิงขาว อันนี้ก็คือลิงแสม
ใช่ค่ะลิงทั่วไปเลยแต่ว่าอยู่ในประเภทของลิงเผือกนะคะ
อ๋อนี่เป็นลิงแสมนะครับ
อ๋อครับ
ใช่
ก็คือลิงประเทศไทยเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วไปเจอมาได้ยังไงฮะ
ก็อันนี้จะเกิดจากพ่อแม่ที่เป็นปกติก็ได้
อ๋อ
นะคะเหมือนคนที่มีความผิดปกติของสีผิว
ครับ ครับ
นะคะสังเกตตาว่าสีแดงด้วย
แล้วกว่าจะหาไปเจอลิงเผือก
ในเมืองไทยมีอยู่ในจำนวนพอที่พอสมควรอยู่เหมือน
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
กัน
คือเรา
ใช่
ครับ
ก็จะเพาะแล้วขยาย
โอ้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พันธุ์ ในสายเลือดเดียวกัน
ใช่ค่ะ
สายเลือดที่ใกล้เคียงกันแล้วก็เป็นสีขาว
อย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแม่เดียวกันแต่คนละพ่อใช่ค่ะ
แม่เดียวกันคนละพ่อ
ลิงปีนเก่งจังนะครับ
ค่ะลิงปีนต้นไม้เก่งอยู่แล้วนะคะ
อันนี้เป็นพังพรเผือก
ครับ
ใช่ค่ะพังพรเผือกนะคะ
โอ้
พังพรเผือกนี่เคยเห็นบ่อย
นี่พังพรเผือก
แล้วก็ยังมีสกังค์ด้วยสกังค์
นี่สกัง
สกังสกังเหม็นจริงหรือเปล่าครับ
เผือก เหม็นจริงค่ะ confirm
เป็นจริงครับเป็นจริงเหรอครับ
<laughs> แต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ปล่อยมากจะมีแค่ได้กลิ่นนิดนึง
ไหนขอดมหน่อย
อ๋อ
ตัวนี้ใช่ไหมคือสกังใช่ไหม
นะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะใช่จะมีแบบปกติตัวหนึ่งแล้วก็แบบที่เป็นสกังค์เผือกตัว
สองตัวเลยใช่ไหมครับ
แต่หน้ามันก็คล้ายแรคคูนเหมือนกัน
หนึ่ง
แรคคูน
นะ
และคุณจะอยู่กรงข้างๆกัน
อ๋อโครงข้างอ๋อ
อันนี้คือแรคคูน
ใช่ใช่ค่ะอันนั้นเป็นแรคคูน
ครับ แรคคูน
นี่ อันนี้หมาป่าไงลูกเคยเห็นหรือเปล่าลูกนี่หมาจิ้งจอกเผือก
เคยครับ
จิ้งจอก
อ๋อนี่ไงมาจิ้งจอก
จิ้งจอกดูกรงถัดไปเลยค่ะ
มีแรคคูนอันนี้คือแรคคูนนะครับอันนี้คือ
โอ้ ครับมาจิ้งจอก
จิ้งจอก
จิ้งจอกค่ะ
จิ้งจอก
เผือกครับ
จะมีปกติตัวหนึ่งแล้วก็มีแบบเผือกอยู่ด้านในตัวหนึ่ง
เผือก
เรียกได้ว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมสารพัดสัตว์เผือกหายากนานาชนิดเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นลิงเผือกสกังเผือกและคนเผือกเสือขาวสิงโตขาวแม้กระทั่งอีกาก็ยังเผือกโอ้ฉันละอยากเห็นจริงๆว่าอีกาเผือกสีขาวเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบไหนเนาะ
เอาละครับนี่แค่ส่วนหนึ่งเขาบอกมาถึงนี่แล้วต้องขึ้นไปข้างบนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ข้างบนนี่มีอะไรทีเด็ดอีกมากมายเลยจริงๆ
นี่คือนี่เป็นเหมือนชั้นล่างครับของพิพิธภัณฑ์นะครับผม
ค่ะ
พี่มดดำครับ
ค่ะ
ครับผม
และรถ คันนั้นล่ะครับที่ประตูเปิดอยู่ครับ
ทำไมอะลูก
ที่ประตูเปิดอยู่นะครับ
ประตูเปิดข้างได้ยังไง
เป็นตู้เสื้อผ้าครับอันนั้นเป็นตู้เสื้อผ้า
อันนั้นจะถือว่าเป็นรุ่นพิเศษเหมือนกันนะคะเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่คุณโชคชัยชอบมากเป็น
ครับ
ครับ
พิเศษก็คือเบนซ์ปีกนกรุ่น
เป็นสปอร์ต
ครับ
แรกๆนั่นเองนะคะ
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมากับ1สมอง2มือจูเนียร์ยังมีอะไรมากมายเลยนะลูกเนาะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวกลับมากันครับกับ1สมอง2มือจูเนียร์
ช่วงหน้าพบกับการจำลองป่าดงพญาไฟสุดอลังการและของสะสมอีกมากมายห้ามพลาดนะครับ
น้องๆรู้หรือไม่คะว่าสัตว์เผือกก็คือสัตว์ที่เกิดจากการกลายพันธุ์ค่ะ โดยลักษณะของสัตว์เผือกนั้นก็จะมีสีขาวหมดทั้งตัว และดวงตาก็จะเป็นสีแดงด้วยล่ะค่ะ
หนึ่งสมองสองมือ
จูเนียร์
หนึ่งสมองสองมือ
จูเนียร์
สนับสนุนโดยมัสคาร่ามิสทีนโปรลองดีทู แวนิตพาวเวอร์โอทู กาแฟเนเจอร์กิฟต์ ฟิชเชอร์แมนเฟรน
เป็นไงครับพี่อึ้งเลยใช่ไหมครับพี่
ท่านผู้ชมฮะเหมือนกับว่าอยู่อีกมิติหนึ่ง
ค่ะนักท่องเที่ยวหลายท่านก็งงนะคะเอ๊ะทำไมมีป่าอยู่บนตึกแบบนี้
ครับผม
อะไรเนี่ย
ด้วย
เมื่อกี้เราขึ้นลิฟต์กันขึ้นมา
ใช่ค่ะพอมาถึงชั้นที่5เปิดเข้ามาก็เป็นแบบนี้เลย
นี่คือเป็นห้องเหมือนห้องจำลองของป่าของดงพญาไฟ
ใช่ค่ะชั้นนี้จะจำลองป่าดงพญาไฟเน้นหน่อยนะคะในปีประมาณ
ครับผม
2,500
2,500
ค่ะเดี๋ยวเรา
ดงพญาไฟเป็นอย่างนี้จริงๆ
ค่ะใกล้เคียงกับแบบนี้เลยคือมีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะเดี๋ยวเราลองเดินไปดู
ครับ
ทำไม
นะคะ
ได้ครับ
เราต้องเป็นดงทำไมต้องเป็นจำลองดงพญาไฟฮะ
ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะเพราะว่านี่คือที่แรกเลยของฟาร์มโชคชัยที่ปากช่อง
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะพื้นที่เริ่มต้นนี่เป็นแบบนี้เลย
ใช้เวลาทำที่นี่นานไหมครับ
อ๋อตรงนี้ไม่นานหรอกค่ะแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการเติมขึ้นมามากกว่าเพราะว่าตึกนี้นะสร้างมาเพื่อเก็บของอยู่แล้วนะคะก็คือตั้งใจให้เป็นสิ่งที่เก็บความทรง
ครับ
ความทรงจำก็เลยจำลอง่ภาพในอดีตมาให้เราเห็นนะครับ
จำใช ใช่ ค่ะ
ที่ชั้นนี้ครับจะพาคุณผู้ชมย้อนเวลาเข้าสู่บรรยากาศจำลองความอลังการของหนึ่งในมรดกโลกป่าดงดิบนั่นก็คือดงพญาไฟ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 ชนิดที่ว่าใกล้ชิดธรรมชาติสัมผัสความสดชื่นของละอองน้ำจากน้ำตกเหวสุวัตนี่พร้อมชมบรรดาสัตว์ป่าน้อยใหญ่นานาชนิดครับที่มีอยู่ในอดีตซึ่งหาชมได้ยากในปัจจุบันโอ้โหสุดยอด
นี่ครับมาดูปืนครับ
อ๋อนี่ปืน
เตอร์ครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ
อันนี้จะเป็นการเก็บสะสมเพราะว่าชอบในเรื่องของคาวบอยแล้วก็ปืนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นอาวุธคู่กายคาวบอยนะ
อืม ครับผมแต่อันนี้รู้สึกว่าจะไม่คาวบอยเท่าไหร่นะเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็เป็นเหมือนความชื่นชอบแต่ว่าปืนทุกกระบอกในห้องนี้เนี่ยที่มีอยู่ประมาณ400กระบอกเนี่ยไม่เคย
ครับผม
อืม
ใช้นะคะ
ไม่เคยใช้เลยนะครับ
อ๋อไม่เคยใช้เลย
ค่ะ คือสะสมเพื่อความชื่นชอบอย่างเดียวแล้วก็ไม่เคยใช้ทำร้ายใครด้วย
อืม จริงๆแล้วนี่เป็นของสะสมที่คุณเรียกว่ามันจะเป็นจากรุ่นสู่รุ่น
โอ้
แต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้ถ้าถามว่าปัจจุบันยังสะสมไหมไม่มีแล้วนะคะท่านบอกว่าคุณค่าของมันจะไม่เหมือนกันอย่างปืนพวกนี้เนี่ยรุ่นเก่าๆบางทีปืนกระบอกหนึ่งใช้เวลาทำ3 ปีก็มี
ใช่
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสั่งแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วคุณค่า
ครับ
อ๋อ
ก็เลยต่างกัน
ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องไปสะสมแล้ว
ใช่ก็คือเหมือนเก็บรุ่นที่พิเศษรุ่นที่จำเป็นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้
แล้วถ้า
อะไรครับลูก
ปืน แล้วถ้าปืนอย่างเงี้ยครับถ้าใส่ลูกกระสุนไปแล้วจะยิงได้ไหมครับ
ยิงได้อยู่หรือเปล่า
ยังอยู่หรือเปล่า
ยังยิงได้อยู่เพราะว่าเรามีการทำความสะอาดล้างลำกล้องแล้วก็ดูแลดีมาก
ครับ ครับ
ใช้คนดูแลทั้งหมดกี่คนฮะเนี่ย
นะคะ ตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลโดยเฉพาะอยู่แล้ว
ครับและชิ้นไหน